เดินออกจากวัดสุทัศน์นะคะ แล้วก็ จะเป็นประตูหลังอะค่ะหนูเดินออกมาตรงนี้เพื่อที่จะไปวัด พระเชตุพนวิมล มังคลารามอ๋อก๋วยเตี๋ยวอากาศร้อนอย่างนี้ของงดก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าวัด เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าเราจะไปถูกไหมอ่ะไปเราจะเดินตรงข้างหน้าตรงไป ถูกแหละ กลางร่มค่ะ เดี๋ยวนะคะ เรามาถึงแล้วแต่เดี๋ยวเดินหา ว่าเข้าฝั่งไหนนะจ๊ะ หนูว่าเข้าเดินไปข้างหน้าดีกว่าเจ๊
ฝั่งนู้นหนาว
ใช่
ฝั่งนี้
นี่ นู่นค่ะเราเข้าประตูนี้ดีกว่า เพราะว่าเห็นคุณยายนั่งด้านหน้า อ่ะเข้าร่ม อากาศร้อน มากๆค่ะ อุ้ยเจ๊ นี่ค่ะเราเข้ามา ประตู ด้านหน้าหรือด้านหลังเราไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าหนูขอเข้ามาก่อน เจ๊มาด้านหน้านี่ไหมหนูอ๋อนี่ฝั่งด้านหน้า เข้าได้ ทุกข้างอะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างๆสวยมากค่ะ นี่ ขมเมามดอากาศร้อนนะคะเรามากลางแดดเดี๋ยว
ร้อนมากเลย
บรรยากาศสวยมากค่ะ โอ้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้า ทางนี้ดูนี่
ขาฉันเป็นไผ่เลยอ่ะมันที่นะ ไม่เหยียบนะ
นี่ค่ะแดดร้อนมากๆค่ะ อ่ะค่ะอันนี้ก็คือเราจะเที่ยวสองวัดก่อนกลับสุรินทร์กันนะคะ ก็เลยมาได้แค่นี้แหละร้อนเดี๋ยวเราจะ เดินดูบรรยากาศเดินชมบรรยากาศด้านในนะคะตรงนี้เข้าไม่ได้ นี่ค่ะ ทำไมเจ๊ไม่ขึ้นมาจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดู รอบๆกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศสวยงามมากค่ะเดี๋ยวเราจะเดินพาเดินชมรอบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชม ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ห้ามเข้านะคะเราก็เลยจะเดินดูรอบๆก่อน ไม่ขึ้นมาเหรอจ๊ะ ตรงนี้ไม่มีทางขึ้นแล้ว นี่ทางขึ้นอยู่ข้างหน้าจ้ะ ร่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ด้านหน้า น่าจะเข้าไม่ได้ หรือเปล่าคะ เข้าได้ ไป
โอ้ วัดพระสังฆราช
ห้ามตีกลอง อันนี้ก็ห้ามเข้านะคะ
พระสังฆราชอยู่นี่เหรอ
จ้ะอยู่นี่มั้งจ้ะ อยู่นี่แหละ ท่านประทับอยู่นี่ อะค่ะโอ้โห ดูด้านบนนะคะ สวย อ่ะ แล้ว เรา ไม่ได้เข้า อันนี้ วัดราชบพิธค่ะเราจำชื่อวัดผิดไปหน่อยนะคะ เมื่อกี้เขาปิดโบสถ์นะคะเพราะว่ามีพิธีแต่งงานนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าชมอันนี้ก็เลยดูรอบๆไปก่อนนะคะ จ้ะ อาเจ๊ไทย ร้อนนะคะเราก็เลยเดินมาชมแค่นี้ก่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในนิดนึง เจ๊ไป เราจะเดินเข้าด้านหน้าเราจะเดินเข้าด้านในนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
อยากไปได้
อืม
อยากไป
ไปค่ะ มา ค่ะ อันนี้ด้านในมีพิธีแต่งงานนะคะ แล้วก็เลย ดูรอบๆนี้นะคะ วัดราชบพิตรค่ะ
แล้วตอนเรียนเกี่ยวกับอะไรนะวัดราชบพิธ
พามาดูบรรยากาศสวยๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะวัดพระสังฆราชค่ะอยู่ตรงท่านอยู่ ค่ะ นี่ค่ะ เราเดินออกจากวัด ราชบพิตร เราเรียกชื่อเต็ม ไม่ถูกนะคะเอาเป็น
วัดราชบพิธดุสิตวนาราม
เดินออกนะคะเมื่อกี้น้ำดื่มเราซื้อ จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพอเราเดินมาถึงที่เนี่ยค่ะ กลายเป็นน้ำจากน้ำเย็นเป็นน้ำอุ่น อากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงรอรถเมล์ตรงคิวรถเมล์ค่ะ ตรงวัดสุทัศน์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าร่มกันดีกว่า อากาศร้อนมากค่ะ เดินประมาณอีก5 นาที เราเดินออกแล้ว ก็มารอรถตรงกันข้ามนะคะ ตอนเรากลับมาจากวัดราชบพิตรนะคะ เราก็มานั่งรอตรงป้ายรถเมล์เราก็จะนั่งรถ12กลับ ตรงแถวพระที่นั่งสุนทรภรณ์อยุธยาซอย9ประมาณนั้น อันนี้วัดสุทัศน์นะคะ เราจะดูย้อน ค่ะ เราเที่ยว2วัดนะคะ เพราะว่าบรรยากาศร้อนมากนะคะ แล้วเราจะกลับไปพักผ่อนกัน กลับแล้วนะคะ นี่ค่ะเสาชิงช้า เราก็ผ่าน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ